ร้าน BikerShop12 สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำหมวกกันน็อควิบากยี่ห้อเลี้ยว รุ่น
EUREGA TRICK STAR.
สีที่ 1 เหลืองน้ำเงิน สีที่ 2 ขาวน้ำเงิน สีที่ 3 ดำน้ำเงิน นวมหรือฟองน้ำถอดออกได้ 3 จุดสายรัดคางเป็นแบบ DD Ring ได้มาตรฐานมอกและ ECE 22.05 หมวกน้ำหนัก 1,390 กรัม เบามาก แก๊ปหมวกรุ่นนี้ถ้าไม่ชอบถอดออกได้ครับ ง่ายๆเลยมีแค่หมุดยึด 3 จุดนี้ หมวกกันน็อกยี่ห้อนี้ตามสนามแข่งจะนิยมมากเลยนะครับ ผมเห็นบ่อยๆเลยครับกับหมวกยี่ห้อเรียว ราคาใบละส่งฟรีไปเลย ใครอยากได้ราคาพิเศษทักมาได้เลย งวดนี้สินค้ามาน้อยรีบกันหน่อยนะครับเพื่อนๆ และพบกับร้าน BikerShop12 ในคลิปหน้า บ๊ายบาย